หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ด้านหลังครับ อันนี้ผมได้มานะครับผม หูไม่เชื่อมนะครับผม หูไม่มีหัวเชื่อม หูไม่ได้เชื่อมนะครับ มาเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나 이게 무슨 사이인 건지.
อ้าว ดูด้านหลังด้านข้างนะครับผมด้านหลังเขา
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거
เหี้ยแม่ง <coughs> คนเดิมวัดหนองโพนะครับ ด้านหลังครับ เหรียญท่านผมมีอยู่สององค์นะครับผม ในด้านหน้านะครับ ขอบเหรียญ ด้านหลังนะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่ ท่านใดสนใจเข้ามาทักทายได้นะครับผม เนื้ออาจจะไม่ชัดนะครับผม เพราะเราไม่ได้ใช้กล้อง อันนี้ อันนี้เป็น ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผม ดูอีกองค์หนึ่งนะครับผม อ่า นี่อีกองค์หนึ่งนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับผม ท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับผม นะ หลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะครับผม สองสี่แปดสอง นะครับ ท่านใดที่มีความรู้ มีคำแนะนำ ติเตียน บอกกันได้นะครับผม แนะนำกันได้ แนะนำกันเข้ามานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม มีอยู่สองเหรียญนะครับ อ่า ผมจะให้ดูเลยนะครับ สองเหรียญคู่กันเลย อ่า สนใจก็ทักทายกันนะผม ผมเก็บไว้สะสมนานมากครับ นะ อันนี้ด้านหลังของท่านนะครับ สองเหรียญเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร องค์ไหนเป็นของแท้ องค์ไหนเป็นของเทียม นะครับ ผมอาจจะให้พลิกไปดูด้านหน้านะครับผม พลิกไปดูด้านหน้า พลิกไปดูด้านหน้านะครับ พลิกไปดูด้านหน้านะครับผม โทษทีนะครับ โทษทีนะครับ กล้องมันมือมันจับมือเดียวนะครับผม อ่า นี่ทำขาจับกล้องใหม่ อ่า นี่สอง สององค์นะครับผม เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับในด้านหน้านะครับ ติชมกันเข้ามาครับ ตอนนี้พระยอดฮิตก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับผม นักสะสมเล่นหากันนะครับผม นะอ่าโอเคนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเราจะมีเหรียญพระใหม่ๆให้ทุกท่านชมกันนะครับผม นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม